สวัสดีค่ะ มาอีกแล้วยายเตี้ยพาแซ่บยุดดีอร่อยนัวซ่องอร่อยนัวมื้อนี้ยายสินึ่งหอยแมงภู่เด้อพี่น้องเด้อสินึ่งหอยแมงภู่กินกับแจ่วเนี่ยขั้นแรกยายเอาใบแมงลักใส่ก่อนผักอีตูใส่ก่อนโหระพาก็ได้แมงลักก็ได้ยายล้างไว้หนึ่งไว้แล้วล่ะล้างแล้วยายก็สิเอาใส่หวดนี่พี่น้องอยู่หน้านึ่งใส่หวดมันสะอาดแล้วก็นึ่งโลดพี่น้องนึ่งแล้วก็ตำแจ่วส้มกินกินกับตาสองคนอยู่หน้านี่แหละ <laughs> เอาเฮ็ดจั่งซี้แล้วเราก็เอาข้างเอาขึ้นจั่งซี้แล้วก็ปิดไว้กะว่ามันนั่นแล้วสุกแล้วเราก็จั่งเปิดออกแล้วก็ฝานี่งำนี่ฝานี่งำไว้งำไว้ยายบ่นึ่งโดนดอกพี่น้องสิยายสินึ่งประมาณจักสามสิบนาทียายก็สิกินละสามสิบนาทีเดี๋ยวพ้อกันตอนกินนะพี่น้องเด้อยายสิเด็ดขวนบักพริกออกก่อนไปเก็บบักพริกมาแล้วสิเอาตำบักพริกซุมนี่ล่ะใส่เฮ็ดแจ่วกินกับพริกอยู่ต้นล่ะพริกยามนี้มันบ่มันร้อนหลายมันบ่ค่อยงามปานใดแต่ว่าก็กินได้อยู่ดอกเอาหน่วยดิบๆมาให้ตาให้หน่วยสุกแล้วว่ามันหวานแล้วเอาหน่วยสุก เลยเอาหน่วยดิบเอาหน่วยสุกมามื้อใดแล้วว่าหวานหวานหวานอย่าเสียดแก้วเฮ็ดน้ำจิ้มนะพี่น้องเดี๋ยวกะว่าหอยสิสุกแล้วยายค่อยสิตำแจ่วปอกๆๆๆขึ้นโอ้หอมแล้วเด้ถือกินละถือกินผักอีตูละสุกแล้วสุกแล้วนึ่งหอยยายสุกแล้วสุกแล้วจ้าสุกแล้วจ้าเดี๋ยวยายใส่ตาตำแจ่วเด้อบัดนี้เด้อตำน้ำจิ้มเทเลยเทเลยโอ้สุกแล้วสุกแล้วมาเด้อพี่น้องเอ้ยมากินนำกันเด้อบัดนี้เด้อเอาตาตำน้ำจิ้ม
อือเอาปานนี้พี่ละไล่โควิด
อะไรมันหยังมันมาหาเอา
อันปากโปรด
เอาอยู่หายาน่ะใกล้ดอก
อู้มันเข้าตาดิ
เอาแล้วแล้วจ้าแล้วแล้วจ้าแล้วแล้วยายหนึ่งแมงภูหอยแมงภูตาสวัสดีกล้องนะตา
สวัสดีครับ
<laughs> มาเด้อมาเด้อมาเด้อโอ้ตำแจ่วมาเป็นตาแซ่บใช่ไหมตาเอาซิมก่อนซิมก่อน
ล่องเลยฮะสูตรไล่โควิด จักจุดไล่โควิดบ่ มาทิมด้วย แทบดีบ่
อืม
อ๋อทิมแห้งแค่ กินหอยคนไม่เสียงดัง
อืม ผู้ใดกินหอยบ่เสียงดังเพิ่นหวานบ่แม่น ต้องนั่งก้องแน่งก้องแน่งตัว
โอ้ยไอ้เฮือนอื่นสิได้ยินเพิ่นบ่
อืมอันนั้นมันคนขี้ที่ดอก <laughs>
นั่น
อืม
อืม
ตาแล้วสิตุ่มกับตัวนั้น
นั่น นะ จำ อืม
อืมก็แซ่บอยู่เลยล่ะเนาะ แซ่บไปอีกคนละอย่าง
สุดยอด ท่านข้าพเจ้า
อืม ไปงมมากินได้เด้อตา เห็น
จะอืดอยู่น้อง
<laughs> มันว่าแม่นหอยกิบกีเด้อ
อ๋อเดี๋ยวมันสีนี่ก็ท่าสีเอาขึ้นมา
หืม
ลวง
อืม
ตัก พริกใส่ด้วย อืม
บักพริกดิบมันบ่หวานก็พริกสุกเด้อมันเผ็ดเด้อ
อืม
ยังไง
แซ่บบ่ ตะกี้ข่อยเป็น
เพิ่นสิถามว่าลูกชายไปไสลูกชายก็อยู่นี่ล่ะพี่น้อง ก็หือกล้องอยู่ <laughs>
ข่อยมุดเอาอยู่ ใต้ท้องเหือตะกี้ มันจับน้ำท้องเหือ
เอ้าแม่นซะบ่
อืม
เฮืออยู่ไสบัดนี้
เหืออยู่ทะเล
บอกว่าเฮียอยู่หนอง
จับเอามันอยู่ในทะเล อยู่พื้นเหืออยู่ท้องเหือ
อืม
มืดหลายหด
หอยแมงภู่ติเอ้าเฮือบ่ตีงบ่นั่นบ่จนมันมาจับได้บัดนั้น
อืม อืม จอดไป
อืม
เพื่อพวกมันจงน้ำมัน จอดไปเพื่อพวกจก
ระวัง
ที่ดินน้ำทะเลน้ำคลอง
ระวังเฮือแล่นอยู่มันก็จับมันบ่ตกบ่เนาะ
จอดไว้ด่วน มันก็มาจับ แกเอา อืม
อืมแซ่บอยู่ล่ะเนาะแซ่บอยู่แซ่บอยู่
มันแซ่บจะข้าน
เวลาหนึ่งห้องเฮาดึงขนมันออกแล้วเฮาก็ เอาไปหัวละผ้าห้องสักค่อยๆหนึ่งนะพี่น้อง
มันเป็นยัง
มันก็หอม มันสิหอมเลย ผักอีตูหัวละผ้าเฮาดึงเลย แต่แล้วอยู่บ้านเฮาเรากินแต่หอยกิ๊บกี้
น่ะห้องนั่งลงภูเขาแล้ว เมื่อกี้ก็ได้ อืม
หอยกิ๊บกี้มันบ่หายากเลยจ้ะ มันมีหูมันเป็นหู
หาเลย หาเลยเจ้าเนี่ย
ถ้ามีนกมานี่โอ้อยากหายากบัดเนี่ย
แค่นุก อืม อ่าใส่อืมมา อืม
มาเด้อพี่น้องมาเด้อมากินซุ่มกันเด้อมากินซุ่มกันเด้อ
หน่วยใหญ่บ่มีบ่ครับ เขาบ่มาขายบ่
มันสิมาเป็นรุ่น
เนี่ย อืม
อยากกินน้อยง่ายแล้วไปเอาอยู่ช่วย
บ่มี
เดี๋ยวพ่อไปอ่ะ
อีใหญ่จน น้ำบกไปเอาทำไม
แต่ว่ากระตัวใหญ่อีหลีหรอเลยเนาะ กาบมันเอาไปเฮ็ดบวงก็ได้ ให้น้ำสดก็ได้
อืม
เจ้ากินกับเขาวกันว่าตา
มันได้กินกับเขา
กินกินยาข้ามก่อน
เล็กน้อยก่อน
กินยังไงก่อนไม่เป็นสร้าง ผู้เฒ่าเป็นสร้างไม่มียาแก้เด้
ว่า
เป็นไง
ยิ้มละไป จะปั่นกัน จำเจ้า อืม อืม
ซุมื้อนี้อยากกินหอยเชอรี่ก็บ่ค่อยได้กิน
เป็นยัง
นกเอาไปใส่เบิดบุ
ไม่ท้องนก
ตะกี้เห็นมาใหม่ๆเนาะนกปากห่าง อย่างหน่อยมันไปเลี้ยงงัว มันเห็นนกปากห่างมันว่า แม่แม่ ผมเห็นเป็ดหลายหลาย ตัวใหญ่ใหญ่ ย่างไม่ไกลเห็นปื้อหนีเบิดเนาะ บ่จักดอกว่ามันเป็นนกปากห่างผู้นั้นเว้าพี่นี่เว้าค่อยรู้จัก อืมคือกินเก่งแท้เฮาสองคนตา
อ่า
แซ่บบ่
นี่หน่อยพอตัวนี่
<laughs>
เรียกสิบโลคุณนะ
อืมขนาดสิบ่ได้ซื้อจักถุงปุ๋ยหนึงพุ่นบ่ซั่น
พุ่นแล้ว ลูกไส้จะซื้อมาให้ถุงปุ๋ยหนึ่งรถ
พอดีแล้วเนาะมาหนึ่งแล้วมากินกับแจ่วส้ม
อืม อืม
แซ่บแซ่บอยู่พี่น้อง เอาสู้ซอยกันสู้ซอยกันแล้ว
แล้วก็อิ่มละ ถูกรถเจ้า
<laughs> กินไปกินมาก็อิ่มเป็ดเนาะ มาเด้อลูกหลานเอ้ยเลิกงานแล้วมากินหอยน้ำยายเด้อ กินมื้อเช้ามื้อสวยมื้อแลงยามเดึก
อิ่มกินได้ไหมเปลือกมัน
คลิปนี้ก็พ่อกับยายกับตานี่เนาะเดี๋ยวคลิปหน้าพ่อกับยายกับตากับลูกใหม่ ให้พี่น้องเฮามีความสุขเด้อสงกรานต์นี้ก็ให้มีแต่ความสุขเด้อให้อยู่ซุ่มกินเย็นเบิดสุขุสุขคนเด้อ ไปไสมาไสกับพ่อแต่แนวดีๆเข้ามาในชีวิตเฮา บ่เจ็บบ่จนมีสุขภาพแข็งแรงสุขุสุขคนนะคะเด้อสวัสดีปีใหม่เด้อสงกรานต์เด้อสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อย่าลืมผู้เฒ่าเด้อ
ตาตีนะครับ